สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง อันซีน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มแล้วก็ โมโหแล้วนะ เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มแล้วเราก็จะมา บีบสกุชชี่ให้ทุกคนดูแบบว่า เต็มเต็มสองตาเลยนะคะ โอเค เราก็จะไม่รีรอและลีลา เราก็จะมาแกะกล่องเอ๊ะเราก็จะมาบีบสกุชชี่ให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ โอเค สกุชชี่อันที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นสกุชชี่ลาบูบูนะคะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ สกุชชี่ลาบูบูนะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ สกุชชี่ลาบูบูค่ะ นี่คือสกุชชี่ลาบูบูของเรานะคะ อ่า นี่นะคะก็น้องแอบ slow นิดนึงนะคะ นี่นะคะก็ใหม่ๆเลย เห็นไหมเงาด้วย เห็นไหมนะคะ นี่ อ๋อเดี๋ยวถ้าชอบสกุชชี่อันไหนก็บอกมาได้นะ มีสกุชชี่ประมาณสักสามอันนะคะ อ่า ต่อไปอันที่สองเลยค่ะ ยังไม่ได้แกะถุงเนาะ ไปกัน <laughs> ไปกันเลยนะคะ นี่น้องก็อันนี้ slow มากเลยนะคะ นี่เราก็จะไม่รีรอและลีลา เราก็จะไปตัวที่สามคือสกุชชี่ลาบูบูนะคะ มันเป็นสกุชชี่ลาบูบูหมดเลยนะคะ เออผิดอันค่ะ ขอขอขออภัยนะคะ มันผิดอันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเป็นสกุชชี่นะคะลาบูบูสีสวยเลยนี่ สีสวยเลยนะคะ ใส่เสื้อสีแดง กางเกงดำนะคะ ไป เราก็จะไม่รีรอเลลีลา เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มลาบูบูกันเลยนะคะ โอเค เราก็จะไม่รีรอเลลีลา เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มลาบูบูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแกะกล่องสุ่มลาบูบู นี่นะคะ อันนี้คือเป็นที่หนีบ <laughs> ที่หนีบ หูนะคะ เป็นที่หนีบหูนะคะ สวยๆ อ่า นี่ นี่ ฟังนะคะ อ่า แล้วก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อย อ่า เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มลาบูบูกันเลยนะคะ มี สี่กล่องสุ่มนะคะ จะมีทั้งกล่องสุ่มเล็กกับ กล่องสุ่มใหญ่นะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะมาแกะกันเลยนะคะอุ้ยทำไมเขาติดทาเลิฟเต้เนี่ย เอาไกลๆ ขอนไกลหน่อยค่ะผม โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เขาเขาติดอ่ะ เหมือน นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ รีวิวปากการอนะคะ นี่นะคะคือปากกาหลากสีนะคะ สวยๆ นี่ค่ะ ปากกาหลากสีนะคะ สวยๆ นี่มีทุกสีที่สีอยากได้เลยนะคะ อ่า ไม่จะหลุดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะคือปากกาหลากสีนะคะ นี่มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีชมพูนะคะ
คนดูห้าคน
ชอบสีไหน ชอบสีไหน
คนดูห้าคน
ได้เลยนะคะ อ่า ตอนนี้กล่องสุ่มของน้องลาบูบูได้แล้วนะคะ เราก็จะมาแกะได้ เราก็จะมาแกะเลยนะคะ เฮ้ย ไอตรงนี้น่าจะเป็นที่บอกนะคะ เราอยากได้ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้ ตัวนี้ แต่เราไม่อยากได้ตัวนี้นะคะ ไม่อยากได้ นี่อยากได้แค่สามตัวนะคะ ไม่อยากได้ตัวสีเหลืองนะคะ มาเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ เพราะเราจะไม่รีรอเล็ดลีลา เพราะเรา เพราะเราชอบลาบูบูมากเลยนะคะ น่ารักไหมอ่ะ อุ้ย ลาบูบูสีชมพู <laughs> ลาบูบูสีชมพูนะคะ นี่คือลาบูบูสีชมพูนะคะ ก็น่ารักนะอันนี้มีพวงกุญแจให้ด้วย นี่นะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ อ่า เสร็จแล้ว อันนี้คือ อี พี สองนะคะ ลืมบอก ไป ต่อไปก็เป็นหมีอะไรเนี่ย มันน่าจะ มันเป็นหมีสีชมพูนะคะ หมีลอสโซ่ หมีสีชมพูนะคะ เราจำชื่อน้องไม่ได้ เมื่อกี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวบอกนะคะ เราอยากได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ หรือ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ โอเค สองตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เราไม่อยากได้นะคะ ไป โอเค เราก็จะมา <gasps> มันน่ารักมากอ่ะ มันน่ารักมากเลยนะคะทุกคน มันน่ารักมาก มันน่ารักจริงๆนะคะทุกคน เฮ้ย ทุกคน มันน่ารักมาก มันน่ารักมากเลยอ่ะ นะคะ อ่ะไปดูกันว่าเราได้ตัวไหน อันนี้มันไม่ใช่บอกค่ะ ขอโทษ ขออภัยนะคะ เพราะเรา เพราะเราไม่รู้ว่าหมีลอสโซ่มันมีตัวอะไรมั่ง อันนี้ก็เป็นหมีที่ตกอยู่ในขนมเค้กนะคะ แล้วเกือบจะโดนกินแล้ว อ่ะ แต่มันก็กระโดดไปอีกขนมเค้กหนึ่งนะคะ มันเลยเป็นขนมเค้กสองชั้นนะคะ ตอนแรกมันอยู่ชั้น ชั้น ชั้น อัน ตอนแรกมันอยู่อันนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมานี้นะคะ ไปแล้วก็จะมาแกะกล่องใหญ่กันเลยนะคะ กล่องนี้ชื่อว่า เออบานาเซียนะคะ บานาเซียนะคะอันนี้เป็น บานาเซียแล้วก็จะบอกอ่ะเราอันนี้เป็นของพี่เรานะคะเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ขอกันไกลหน่อย นะคะอ่ะเราก็จะมาแกะเลยนะอันนี้แกะยากหน่อยนะคะ นี่นะ เราจะไม่ดูใบนะคะ นี่เราเปรียบว่าเราเป็นดูใบก็แล้ว นี่นะคะ สแกนสแกนด้วยสแกนได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ น่ารักมากเลยนะคะ นี่คือกล่องสุ่ม กล่องสุ่มชื่อว่า ชื่อว่า อันนี้คือน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ บานาเซียนะคะบานาเซีย นี่ นี่นะคะ นี่ เราอยากพี่เราอยากได้ตัวนี้นะคะอันนี้ของพี่เราพี่เราอยากได้ตัวนี้นะคะ พี่เราอยากได้ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้นะคะอ่าเราก็จะเก็บกันเลยนะคะ เราก็จะปิดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปแล้วก็มันมีสองกล่องนะคะเป็นของเราอีกหนึ่งกล่องนะคะเป็น
ห้ามดูการ์ด
อ่ะครั้งนี้ของเราจะไม่ดูการนะคะเมื่อกี้ของพี่เราเราขออนุญาตดู เป็นถุง โอ้ย อยากได้โอ้ยโอ้ยเราลืมบอกนะคะทุกคนเฮ้ยขอขอกล่องหน่อยขอกล่องหน่อยค่ะขอกล่องหน่อยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองจับจับดูก่อนว่าเราได้ตัวอะไร เราอยากได้ตัวเนี้ย นี่นะคะทุกคนเราอยากได้ กบนะคะเพราะเราเป็นคนที่ชอบสีเขียวมาก เราไม่เห็นนะคะนี่คือเราไม่เห็นเราอยากได้สีเขียวนะคะ อยากได้สีเขียวมากอยากได้สีเขียวแต่ขอกรรไกรหน่อย
มันฉีกเลยมันฉีกเลย
เหรอ จะลอง เฮ้ยน่ารักพี่เป็ดด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรถึงแม้เราจะไม่ได้สีเขียวคือน้องกบนะคะแต่ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะครั้งนี้เราจะไม่ทุบนะเพราะน้องคือหันหัวได้ด้วย เดี๋ยวน้องคอจะหักนะคะ นี่หันตัวหันหัวได้ด้วย ขยับมือได้ เอ้ยขยับ เอ้ยขยับมือได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ นะคะ
เถียงของเตงเลย
น่ารักมากเลยนะคะ ขอขอดูใบหน่อยได้ไหม
กล่องมันซื้อ
ขอดูใบหน่อยได้ไหมฮะ เฮ้ยของหนูขยับหางได้อยู่นะนิดนึง แรงไหมวะ นี่นะคะตัวนี้ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ คือว่า เราคิดว่าเห็นเขาดีใจแล้วก็นึกว่าเราจะได้กบ หนูอยากได้กบอ่ะแต่หนูไม่ได้กบ เก็บใส่ถุงและโยนให้แม่เลยนะคะ <laughs> อย่าเล่นนะคะทุกคนอ่าขอกล้องหน่อยครับผม นี่อาลืมบอก นี่เราอยากได้ตัวนี้คือน้องกบ เนี่ยน้องกบแล้วเขาก็มีลูกแต่เราได้ตัวนี้นะคะ ใช่ไหม ใช่ปะอ่าใช่เนี่ยเราได้ตัวนี้นะคะ นี่ถึงแม้เราไม่ค่อยชอบแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราได้ยกบล็อกมาเลย อันเราก็จะเก็บใส่ถุงนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye bye นะคะ bye bye นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กดทุกทางให้น้องอันซีน Channel เลยนะคะ Channel อย่าลืม อะไรนะฮะ อะไรนะอ่ะ I love you นะคะ หัวมินอะไรนะซาลาเฮโยหนึ่งเอ๊ะอ่ะสองหูกระต่ายสองสองหูกระต่ายหนึ่งนิ้วควาย